สวัสดีครับพบกับร้านวันดีโสธรสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตออกนอกสายของวัดโสธรนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะไปพูดถึงนะครับพระแก้วมรกตนะครับของกรมสรรพสามิตครบรอบ64ปีครับซึ่งพระรุ่นนี้นะครับออกมาเมื่อปี2539ครับรวมถึงเราจะสอนท่านดูนะครับเลขโค้ดใต้ฐานนะครับกรณีถ้ามีการปลอมหรือนำไปชุบขึ้นมานะครับก่อนอื่นผมอยากให้ท่านดูคลิปวิดีโออันนี้ก่อนครับก็ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นนอกสายของหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับผมจะไม่ได้เช่ามาเพื่อปล่อยเช่าบูชานะครับแต่ก็จะมีบ้างนิดหน่อยบางองค์ที่ชอบในส่วนองค์เนี่ยนะครับที่เช่าเข้ามาเพราะว่าคุณจะเห็นได้ว่าผิวเขาลุ้งครับเราได้เคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับกรณีผิวลุ้งไข่กลางนะครับขาตรงกลางของหลวงพ่อโสธร80ปีกรมตำรวจไปแล้วนะครับมันเกิดจากการที่อากาศเนี่ยเข้าไปโดนบางเนื้อนะครับบางส่วนของพระเนี่ยไม่ถึงทำให้พระเนี่ยไล่เฉดสีครับองค์นี้ที่เช่าเข้ามาเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องการนำมาทำคลิปครับแล้วก็ผิวเนี่ยขององค์ท่านเนี่ยสวยมากเลยเห็นไหมด้านหน้าเนี่ยลุ้งแต่ทำไมไม่ขาวตรงกลางเพราะว่าฝากล่องเนี่ยนะครับ ปิดแล้วไม่สนิทไงครับนึกออกไหมครับอากาศเข้าไปทั้งองค์แต่ด้านหลังเนี่ยยังขาวอยู่เพราะอะไร ด้านหลังเนี่ยนะครับแนบชิดติดกล่องนะครับลักษณะนี้ครับคลิปนี้ครับเราจะนำมาให้ท่านดูนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยดูไม่ยากนะครับดูแค่ความคมชัดเบื้องต้นก็สามารถที่จะดูออกได้แล้วนะครับแล้วก็ถามว่าปลอมมีไหมนะครับในท้องตลาดเคยเห็นครับแต่ปลอมแบบห่างเลยนะครับคุณส่องดูแค่ความคมชัดและรายละเอียดเท่านั้นรู้เลยครับ ต่อมาครับผมจะนำรูปภาพนะครับซึ่งถ่ายจากกล้องมาโครเนี่ยมาให้ท่านดูถึงรายละเอียดความคมชัดของพระก่อนนะครับว่าความคมชัดรายละเอียดระดับไหนนะครับ ด้านหน้าด้านข้างรวมถึงด้านหลังนะครับลองดูรูปไปนะครับ อย่างที่บอกแหละครับว่าพระรุ่นเนี้ยนะครับตามท้องตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีปลอมออกมานะครับหรือปลอมเนี่ยปลอมห่างมากเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมอยากให้ท่านดูเลขโค้ดใต้ฐานเพราะว่าพระแท้เนี่ยนะครับ โอกาสที่จะเกิดการบิ้วผิวชุบทองหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเวลาพระมีราคาขึ้นมาแล้วมีโอกาสสูงนะครับยกตัวอย่างเช่นของ80ปีกรมตำรวจใช่ไหมครับมีการไปบิ้วผิวไปชุบทองลักษณะนี้เราก็อาศัยวิธีการดูองค์พระและดูโค้ดใต้ฐานโค้ดใต้ฐานนะครับของพระแก้วมรกตสัมปสามิตนะครับเดี๋ยวผมซูมภาพขยายให้ดูนะครับให้ดูโค้ดใต้ฐานตรงนี้ครับแล้วเราจะรู้ว่าพระเนี้ยเป็นเนื้ออะไรนะครับ รูปภาพที่ผมกำลังซูมให้ดูเนี่ยนะครับคุณเห็นโค้ดที่เป็นลักษณะคล้ายๆรูปบัวตูมไหมครับแล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ด้านในเลขตัวนี้แหละครับที่จะบอกว่าพระที่คุณเช่ามาเป็นเนื้ออะไรนะครับเพื่อป้องกันในอนาคตว่าคุณอาจจะโดนเนื้อเงินไปชุบทองแล้วเขามาขายคุณบอกว่าไปชุบทองคุณก็เห็นว่าพระเป็นพระทองใช่ไหมแต่ใครจะเอาก้าวพระเนี่ยนะครับไปขูดดูเนื้อในว่าทองไม่ทองดังนั้นดูโค้ดใต้ฐานครับและรายละเอียดเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าฟอนต์เนี่ย ฟอนต์ที่ตอกเนี่ย บอกตรงๆนะครับ คุณดูดีๆแล้วกันฟอนต์ตัวเนี้ยนะครับเป็นฟอนต์ตอกอย่างเดียวกันกับที่ตอก80ปีกรมตำรวจเพราะฉะนั้นตัวเลขอักขระไม่ว่าจะเป็นเลข3 9 2 1 6อะไรลักษณะเนี้ยนะครับ ฟอนต์เดียวกันเลยถ้าจำฟอนต์80ปีกรมตำรวจได้ก็คือจำฟอนต์พระแก้วมรกตได้ครับ ย้อนกลับมานะครับผมจะมาพูดถึงนะครับโค้ดที่อยู่ด้านซ้ายสุดนะครับที่เป็นตัวเลขอยู่ในรูปลักษณะคล้ายๆบัวตูมเนี่ยแล้วมีตัวเลขอยู่ด้านในนะครับ ตามพระตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับโค้ดด้านในนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าดอกบัวแล้วกันเป็นเลข4นะครับซึ่งจะบอกว่าเนื้อดังกล่าวเนี่ยเป็นเนื้อนะครับเงินพ่นทรายนวลขัดเงานะครับแต่ถ้าโค้ดดังกล่าวเป็นเลข1และเลข2เนี่ยนะครับก็คือเนื้อทองคำโดยเนื้อทองคำนะครับถ้าเป็นหมายเลข1ก็คือหมายถึงนะครับ เนื้อทองคำทรายประกายเพชรถ้าเป็นเลข2ก็คือเนื้อทองคำทรายนวลขัดเงาครับ ต่อมาครับถ้าด้านในเป็นเลข3เนี่ยนะครับก็คือเนื้อเงินชุบ3กษัตริย์ดังนั้นเนี่ยถ้าโอกาสพระที่จะดังขึ้นมาในอนาคตใช่ไหมครับแล้วก็มีการนำเนื้อเงินมาทำเป็น3กษัตริย์เนี่ยเราดูจากโค้ดตัวนี้ได้ว่าเป็นเลขอะไรใช่ไหมครับ ต่อมาครับเป็นเลข4นะครับก็คือพระตามรูปตัวอย่างที่ผมให้ดูแล้วกันนะครับก็คือเนื้อเงินพ่นทรายขัดเงานะครับและเลข5นะครับเป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อเงินรมดำขัดเงาครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับผมคงจะไม่สามารถที่จะบอกตายตัวได้ว่าพระรุ่นนี้พิมพ์นี้เนื้อนี้จะต้องราคาเท่าไหร่เพราะว่าความสวยของพระแต่ละองค์เนี่ยนะครับไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าพระแต่ละองค์เนี่ยมีความสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับดังนั้นราคาเนี่ยนะครับไม่สามารถกำหนดตายตัวได้แต่นะครับผมขออนุญาตให้สโคปคร่าวๆในเรื่องของการกำหนดราคาแล้วกันนะครับหลายคนนะครับที่ติดตามช anel เราเนี่ย เล่น80ปีกรมตำรวจอยู่แล้วพอจะรู้ว่าราคา80ปีกรมตำรวจในท้องตลาดณเวลานั้นๆเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ผมขออนุญาตติ้งต่างอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติมีพระ80ปีกรมตำรวจองค์หนึ่งนะครับความสวยเท่าๆกับหลวงพ่อนะครับพระแก้วมรกตกรมสรรพสามิตความสวยเท่ากันเลยนะครับ ราคานะครับของพระแก้วมรกตกรมสรรพสามิตจะมีราคาเพียงแค่1ใน4ของ80ปีกรมตำรวจผมติ้งต่างความสวยเท่ากันนะว่าง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าเขามีราคายกตัวอย่างนะ80ปีกรมตำรวจมีราคา100บาทนะครับ ความสวยเท่ากันเลยในพระแก้วมรกตกรมสรรพสามิตปี64นะครับมีราคาเพียง25บาทคือ1ใน4นี่คือสโคปคร่าวๆนะครับเอาตายตัวไม่ได้เนาะขึ้นอยู่กับพระแต่ละเนื้อแต่ละพิมพ์นะครับและความนิยมความต้องการที่จะเกิดขึ้นนะครับก็วันนี้นะครับนำพระนอกสายของหลวงพ่อโสธรมาให้ดูนะครับก็เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ราคายังไม่สูงสามารถที่จะเก็บเช่าบูชาได้นะครับแล้วก็ความสวยเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะแล้วก็ผิวเขาเนี่ยนะครับถ้าเก็บเนี่ยก็อาจจะขึ้นลุ้งไข่ขาวตรงกลางลักษณะคล้ายๆ80ปีกับตำรวจเลยครับ หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านรบกวนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปถัดไปจากร้านวันดีโสธรวันนี้สวัสดีครับ มันเป็นยังไงอ่ะ โดนปลอมอีกแล้วล่ะสิ ไม่อยากโดนปลอมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนร้านวันดีโสธร